สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กับเขียวบ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ชมรมบอนไซนนทบุรี ไปดูบรรยากาศของงาน meeting ชมรมบอนไซกัน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงกลางดงแล้วนะครับ มวกเหล็กสระบุรี เป็นวันหยุด รถติดยาวมาตั้งแต่สีคิ้ว ขาออกจากกรุงเทพอะพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปนนทบุรี ติดถึงขนาดต้องเปิดช่องทางพิเศษให้ให้รถวิ่งสวนทางมาฝั่งขาเข้ากรุงเทพเลยล่ะ เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงที่ทำการชมรมบอนไซนนทบุรีแล้วนะครับ บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชจะพามาชมสวนก่อน ซึ่งวันงานจะจัดในวันต่อไป แต่วันนี้ผมมาก่อนเพื่อมาเตรียมสถานที่ก็เลยมาพาชมสวนบอนไซอ่าเป็นอยู่ตรงข้ามก็ไปรษณีย์บางบัวทองนะพี่น้องนะ เนี่ยเป็นสวนบอนไซซึ่งมีเยอะกว่านี้ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ซึ่งจะมีพื้นที่กว้างกว่านี้เยอะ อันนี้เป็นแค่ส่วนโชว์นะครับ นี่เป็นส่วนโชว์ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กัน เริ่มจากไม้จิ๋วๆชนิดต่างๆก่อน อันนี้จะเป็นพวกเพลมหน้า เพลมหน้าจิ๋ว อันนี้ก็เป็นเพลมหน้า เพลมหน้าใบด่าง นี่นี่เป็นพวกไม้จิ๋ว อันนี้จะเป็นชาใบเล็ก นี่เป็นไม้จิ๋ว เป็นมะสัง มีมีเยอะแยะหลายอย่าง นี่ต้นโพ นี่นะโพ นี่โพไซมะขาม นี่พวกตระกูลไทรตะโก นี่ต้นอะไรเนี่ยน่ารัก ไม่เคยเห็น ไม่รู้ว่าคือต้นอะไรเหมือนกัน แต่เป็นโคตรน่ารัก ข้าวทะเลทราย นี่คือบอนไซนะพี่น้อง สำหรับบ้านนอกออกเที่ยววันนี้พามาเที่ยวสวนบอนไซของชมรมบอนไซนนทบุรี อันนี้เป็นสถานที่จัดงาน ไม้ตระกูลไทร อันนี้คือต้นข่อย มะขาม อันนี้คือมะนาวเทศ มาเยอะแยะหลากหลาย สารพัด อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง รายละเอียด บอนไซ อันนี้คือลินซาม คลิปนี้พาพี่น้องชมประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องช่วยเขาจัดสถานที่ก่อน คลิปจะไม่ยาวมาก ก็จะมีเนี่ยตามที่เห็นที่จริงมีมากกว่านี้นะ แต่ผมยังไม่มีเวลาถ่าย เพราะว่า ต้องช่วยเขาจัดสถานที่ก่อนแล้วก็เดี๋ยว เรามาดูกันวันงาน อันนี้ที่ผมมาถ่ายนี่คือเป็นก่อนวันงาน ผมมาก่อนวันงานแล้วก็มาช่วยเขาจัดสถานที่มาเอามาจากของลงด้วยอะไรด้วย ก็ ก็จะไม่ได้อะไรมากก็คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปแค่หน้านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยกันแบบ หลายอย่าง <laughs> เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่อื่นต่อ สวัสดีครับ